วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ เป็นวันหยุด ซึ่งผมก็อยากพักผ่อนมากๆแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะกินขนมปังฝรั่งเศสฮะ จาก ที่ผมและครอบครัวได้เดินทาง ไป ที่จังหวัดประจวบฮะแล้วก็ได้ไปกินบ้านขนมปังฝรั่งเศสนะ ก็รู้สึกมีแรงบันดาลใจอยากจะไปกิน แต่รู้สึกว่าที่ประจวบค่อนข้างไกลฮะและอย่างน้องเพลงก็ไปเรียนด้วย ก็ผมก็เลยหาสถานที่ใดที่หนึ่ง ที่เป็นขนมปังฝรั่งเศสที่เหมาะกับ ความต้องการและตอบโจทย์ของผมในตอนนี้เนาะ มีสถานที่หนึ่งฮะเดี๋ยวผมจะพาไปกินนะฮะ อยู่ถนนจันทร์ในกรุงเทพนี่เอง เดี๋ยวตามไปดูว่าผมจะพาไปร้านไหนนะครับ ตามไปดูกันครับ แล้วเราก็มาถึงร้านอามันเต้นะครับ เป็นร้านสไตล์ขนมปังฝรั่งเศส เดี๋ยวผมจะลองกินดูฮะ อีกอย่างผมโทรมาสั่งละ ว่าต้องการขนมปัง ในรูปแบบไหนฮะ เดี๋ยวสั่งมาแล้วก็เดี๋ยวลองเอามาชิมดูว่าเป็นรสชาติยังไงครับ อ่ะก็ได้มาแล้วฮะขนมปัง ผมเริ่มต้นที่ครัวซองนะฮะเป็นขนมปังที่ผมชอบมากๆที่สำคัญผมซื้อกาแฟมากินนะฮะกินคู่กันน่าจะได้รสชาติที่ดี เดี๋ยวขอชิมก่อนแล้วกันฮะก็เป็นครัวซองนะครับครัวซอง ครับก็ สไตล์ดั้งเดิมนะ เหมือนดูในหนังฝรั่งนะที่แบบ
Wow.
ขนมปังโบราณนะเดี๋ยวผมลองชิมดูก่อน กรอบ หอม ก็เป็นรสชาติดั้งเดิมเนาะสไตล์ดั้งเดิมของเขาอะ อร่อยครับใช้ได้ พอกินคู่กับกาแฟนี่โดดเลยขึ้นเลยรสชาติชู ก็ซื้อมาหลายอย่างนะผม
Wow.
สั่งมาให้ลูกสาวให้น้องเพลงกินด้วยครับ ก็เดี๋ยวอาจจะกลับไปกินกันตอนเย็น วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอกับช่วงมื้อเที่ยงก็คือขนมปังฝรั่งเศสนะครับ อร่อยครับ
หอมมากตัดตรง อันนี้เป็นครัวซองช็อกโกแลตนะคะ
Wow.
โอ้ นี่ อืม อันนี้อร่อยอ่ะ กลิ่นคล้ายๆแบบพิซซ่า แป้งเหนียวมาก มะกอกใช่ไหมมันคือมะกอก ให้แล้วอะอัลมอนเต้มาม่าซื้อมาฝากหนูตอนเลิกเรียน อยู่ร้านอยู่แถวพระราม3ใครอยากไปกินต้องโทรสั่งจองก่อนนะเดี๋ยวขาย บ๊ายบาย